คนหมายเลข9ใครที่รวมแล้วตัวเองได้หมายเลข9โอ้แทบไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะสำหรับหมายเลข9คุณคนหมายเลข9เลข9นะคะความหมายของเลขคือเป็นเลขมงคลเลขแห่งโชคลาภ ใครที่มีดวงเกิดรวมกันแล้ววันเดือนปีรวมกันแล้วได้เลข9คุณฟังดีๆนะคะ ที่สุดของที่สุดแล้วเลขนี้แปลว่าความเป็นมงคลความโชคดีมีสัมผัสพิเศษนะคะมักจะมีเซนส์ลี้ลับสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทพเทวดา สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่คุ้มครองค้าขายดีมีความสุขดีสำหรับเลข9นะคะเลข9ค่ะ ฟังนะคะถึงแม้ว่าวันนี้ใครก็ตามแต่นะคะที่ชีวิตคุณนะคะ โอ้โหเลขที่มานี่คือเลขสูงมากเลข9ใครได้เลข9มาคือเลขสูงนะคะ โอ้โหรวมกันเราได้เลข9คุณไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเลข9ไม่ธรรมดาแต่ถ้าตัวคุณทำตัวธรรมดาเกินไปอย่างเช่นพูดเยอะนินทาเยอะว่าร้ายเยอะหรืออะไรก็ตามคุณกำลังขัดแย้งกับเลขเกิดของตัวเองวิธีการแก้ง่ายๆค่ะเลข9นะคะเป็นเลขมงคลอยู่แล้ว อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วนั่นหมายความว่าอะไรคะถ้าไม่เฉยถ้าทำบุญทำทาน ให้คำพูดเป็นธรรมะหรือว่าให้สิ่งดีๆที่เรามี เป็นผู้ให้ที่ดีเป็นผู้รับที่ดี เอาง่ายๆเป็นคนดีเพื่อไปเสริมเลข9คุณเอ้ยบอกเลยฉุดไม่อยู่เลข9เป็นเลขที่ฉุดไม่อยู่แค่คิดพูดทำให้ดี ปฏิบัติธรรมให้ถึง วาจาดี หน้าตาเป็นมิตรคือเลข9อ่ะคุณคือเลขประเสริฐอ่ะ แค่คนมองคุณแล้วสดใสอ่ะสมมุตินะคะ อุ๊ยดูหน้าตาสดใสอุ๊ยพูดจาดีอะไรแบบเนี้ยคุณบุญจะเสริมมหาศาลเลยนะสำหรับคนเลข9แต่ถ้าตรงกันข้าม ถ้าคนหมายเลข9ประพฤติผิด ฟังนะคะ ว่าร้ายใส่ร้ายโกงคน หรือว่า อะไรก็ตามที่เป็นหลายๆอะค่ะคุณเอ้ยมันขัดแย้งโคตรๆมันขึ้นยากนะคะเพราะเลขมงคลมันเราเกิดในเลขสูงต้องอย่างเงี้ยชีวิตเกิดเราคือเลขสูงเราจะต้องทำตัวให้นะคู่ควรอย่างที่ครูบอกอะค่ะแล้ววันหนึ่งชีวิตมันเปลี่ยนมันจะแบบคือชีวิตมันจะขึ้นเลยอะค่ะนะสำหรับคนที่เกิดเลข9เพราะเลข9อะค่ะจริงๆแล้วอะครูไม่ต้องดูให้คุณก็ได้ เลข9คือเลขที่ก้าวหน้าทุกสิ่งอย่างอยู่แล้วแต่ทำไมบางคนไม่ก้าวล่ะทำไมบางคนไม่เห็นตรงกับเลขเลยล่ะไปดูพฤติกรรมก่อนนะคะเปลี่ยนที่พฤติกรรมก่อนเปลี่ยนที่การกระทำก่อนนะคะเพราะจริงๆแล้วต่อให้คุณไม่สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิหรือต่อให้คุณเป็นคนเฉยๆอะค่ะนิ่งๆไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเป็นคนมีบุญอยู่แล้วเข้าใจเนาะ แต่ต้องไม่อย่างที่ครูบอกค่ะไม่เสริมสิ่งร้ายถ้าจะให้ชีวิตดีขึ้นไปอีกต้องเสริมสิ่งดี